ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออารมณ์ธีราแปลนดีค่ะ นักธุรกิจที่ทำงานเกี่ยวกับบ่อทรายนะคะ อันดับแรกก็คือแรก ๆ ก็คือประทับใจสมรรถนะของรถนะคะนิสสันเป็นรถที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับการใช้งาน แล้วก็ตอบโจทย์กับสมรรถนะหลาย ๆ อย่าง คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานในหน้างานเกี่ยวข้องโดยตรงกับงานที่พี่ทำอยู่ค่ะ ประทับใจตรงนั้นมากค่ะ แล้วก็น้องๆเซลล์น่ารัก พี่ได้ใช้นิสสันมาก่อนแล้ว1คันนะคะ แล้วพี่ก็ได้ซื้อเพิ่มอีก1คัน ไม่เกี่ยวกับที่ครอบครัวพี่ซื้อนะคะ คันนี้เป็นคันที่ 4 อยากจะฝากหรือแนะนำบุคคลที่ตัดสินใจจะซื้อค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ